สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่ม Caregiver จิตอาสาผู้ดูแลผู้สูงอายุอำเภอ Thepha นะคะ จะลงเยี่ยมผู้ป่วยที่ที่หมู่ห้าบ้านป่ากออำเภอ Thepha จังหวัดสงขลา วันนี้เราจะเยี่ยมผู้ป่วยจำนวนสามรายด้วยกันนะคะ เราลงไปเยี่ยมกันเลยค่ะ
สลามอะลัยกุมหมอ
ไอ้ห้าเลยมากินนางมาเลย
ไม่ต้องเลยแม่
ค่ะวันนี้นะคะวันพุธที่ ห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
หนังย่างอะไรเลย
วันนี้กลุ่ม Caregiver มัคคุเทศก์พลังงาน อำเภอ Thepha นะคะ ลงมาเยี่ยมนางฟาติเมาะนิเหลมนะคะ อายุ แปดสิบสาม ปีเมาะมีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ ปกติเช้าเช้าปกติเมาะก็จะช่วยเหลือตัวเองนะคะ โดยการ เดินออกกำลังกายเพื่อที่ให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะคะแต่ แต่ถึงยัง ยังไงก็ บรรเทาได้ ชั่วขณะหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีนางฟา ฟาสนะนิเหลมนิเหลมนะคะ เป็นบุตรสะใภ้นะคะ เป็นผู้ดูแลอยู่นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาแนะนำนะคะ ให้ นางฟาติมานิเหลมทำฝึกทำกายภาพบำบัด นะคะ ให้กับเนาะ
สองสามเอาลง หยุดไหม
อ่านี่จับไปทีนี่จับไปที
หนึ่งสองสาม
เอาลง พ่อหมอ
อ่านับหนึ่งสองสามถึงปล่อย
เลยเลยพ่อ อืมสามสี่ห้าอ้าวคืน ไปหาผ้าคืนเลยเอาไปคืนเลยทั้งหมดละสิบ ไอ้เซยไอ้เซยเลย
ได้แค่ไหนก็
เอาเอาลง
ได้ไหมหมอได้ไหม
อ่าที่เราป้าไปนู่นดาวเอาก็ไม่จับปาก หนึ่งสองสามหาคืน
น้องเดียวกันว่าโอ้บ่อยเนาะ
เออแต่มันไม่พอใจกับใครมันโมโหแหละ
ตั้งแต่ตัวนี้
พ่อว่าหกเดือนหกเดือนไหนหกเดือนมันนั่นมันควายก้อนไม้
ของเด็กนายอิสนัยนิเหลมนะคะ อายุ สิบหก ปี น้องมีอาการชักนะคะ เริ่มเริ่มแรกเอ่อหลัง เพราะ หลังหกเดือนน้องมีอาการชัก แล้วก็ได้ไปรับวัคซีนที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็กลับมา ก็ มีอาการ อาการไม่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ชักมาตลอด แล้วก็มีอาการวูบเดินเดินเดินได้ไหม เดินได้ ญาติบอกว่าเดินได้ แต่น้องก็ เดินได้รอบๆบริเวณบ้านเท่านั้น ไม่สามารถที่จะออกไปเดินข้างนอกได้ เนื่องจาก ตอนนี้น้องมีอาการวูบ ก็อยู่ในตองไม่มันได้ทุกข้างนะ บางครั้งเวลาน้องมีอาการชัก ตอนเป็นลมชักน้องจะเอาคางไปโขกกับขอนไม้ มันมีแผลตาม เล็กน้อยนะคะ ตรงนี้บริเวณใต้คางอะค่ะ เดี๋ยวพวกเราลบก้อนก่อนมาเยี่ยมไหมเนาะ
ไม่ได้เลย
ไปดักแหละ
<laughs>
นี่ของเรานี่ เดี๋ยวก็มาเยี่ยมไหมลาวหมอ
ว่าว่าไปเจออะไรมากินก็ไม่มากเลย
น้องใช่ น้อง
มาขอคุยมันรู้
เดี๋ยวลบก้อนนะ
เดี๋ยวจะรักกับป้านั่นแหละมึง
นี่ป่าหมนี่ป่าหมนี่ตั้งตรงนี้นางโอ๊กไปเดี๋ยวนะ
โลน่ารักนี่ค่ะพวกรับแล้วนี่
ลบก้อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหญิงผมหญิงเยอะอี